Okay, and a warm welcome to the Don Basarita in Donetsk. My name's Derek Ray, and joining me for commentary on this game is the former Arsenal and England fullback Lee Dixon. And it could be a good news story, who knows? Will they at the end of business be arithmetically safe from the draw? Right. Okay. I can't. With that in mind, I do feel it might be quite an nervy game. No risk type football. I hope not, but there's a lot at stake, Derek. Chance to cross. Black. Really vital interception. Nice. Okay. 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 ดีครับอย่างนั้แล e ้วครับได้ครับอาร์ตเขาบีบเร็วมากใช่เขาบีบเร็วตลอดพยายามส่งไปส่งมาสวยสวยสวยล้ำไปนิดนึงสวยเยครั d ับสวยอารดีไหมลอง And there to intervene. And space to exploit, maybe. John. foran Oh. How's it okay, But it can't get through. Okay. He read it well defensively. <laughs> so a deflection, and they can get ready for <laughs> <with> the <laughs> corner kick routine. Clear, the Now

โอ้ยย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 ูยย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 ยงยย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 ยอยยกยยยล้ยยยนยยยยยยลยกยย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 กยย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 ดยกยกยอยยยกยยกยยยยยกยยยยยยยเยยยยลยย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 ยกยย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 ลยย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 ลยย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 

stuffing out the danger and space to cross it กโอ้โกด c a n e ไม่ได้เหี่ถ้าเกิดลั่นไปแล้วน่าจะต้องไปอื่ a c shot หนผมไม่แน่ใจนะเซลีมเอ็กะเอแต่ว่าถ้ากดโอไปน่าจะต้องเป็นโอเออกใช่ไหอะไรก็ได้ครับกด หมายถึงว่ากดจะจ่ายแล้วลั่นแหวนนะครับใช่ใช่แต่เมื่อกี้ผมกดในตัวเคลียร์แล้วมันลั่นอ๋อ,อ,อโอเอ็กครับน,น,นีดียวแต่ต้องไวๆเลยเคลียร์ไ,ได้รวยโอเคระวังระว,งวังเรื่องเรียกบอลด้วยนะพี่ <laughs> ใช่บอลมันจะใช่โอเคระวังรอโอเคอีกแวแม่ต้องบอก As you can see, the visitors do not have too much of the ball, but to their credit, they've been absolutely blistering on the oh counter. Oh, man. Right. The the He's really working for this team. That's a good looking ball. Oh, yeah, I'm the dog. I call it a man Can they get in behind them? High quality defending. Good man. Being pressed hard. Oh. Okay. And am there to intervene. เต้องรีบพี่จังหวะผมอยู่อีกฝั่งนะถ้ายบอกที่เปลี่ยนแกนโอเคอนสวยโอ้ลึกไปไม่เป็นไรไม่เป็นไรเฮ้ยเกือบเออสวยแต่โดนใบแดงแล้วน่โดนไปแดงโดนไปแดงตั้งชิด อาเฉินเหลียงไปครับตัวเองระวังแถวสองมาแล้วผมมาช่วยแลย้วเขียน,นลเรลียบร้อยแล้วส่งง่ายกว่าน,นะสองอเจย์หยาง Showing patience, looking for the equalizer. Oh, okay. well, that'll be that's a free one kick. One. Well, it's always the wing wing of the referee. In this case, opting not to book him. It's out the Later to the center. dealt with that Oh, oh okay. Black. สวยครับส่งง่ายๆหาคนง่ายๆส่งโอเคค่อยๆไปก็ได้ข้างๆเลยไปเไรบีบไปโอ้โหโชคดีเลยนิดเดียวเลยไม่เบี้ยวพี่อะไรโอเคจะหมดขึ้นแล้วครับไล่คนสวยครับดีเดี๋ยวเดี๋ยวบีบบีบไปหมดฝั่งนี้ไม่มีคนเลยซ้ายซ้ายตัวหนึ่งแบงค์ซ้ายตัวหนึ่งไปกดซ้าย เวลาครับเชียนเลยนะโอยเคครับครับหน่อยฮะึงแล้วดีวาโอ้ยิงกันน้อยมากเลยครับตึงเขาคลองบอลไงใช่ใช่เขาก็เอาชัวร์เลยครับทีนี้เขาเพาะจนกว่าจะชัวร์ถึงจะยิงแล้วก็เน้นถ้าไม่ถ้าเขาไม่มีบอลอยู่กับเท้านี่เขาจะวิ่งไล่เลย ของเราของเราแบ็คน่าจะต้องระวังเรื่องนี้ดเวลาเทเทเทถืเทมาฝังอีกอีกจะชอบมีตัวนึงว่าฝากดูตรงนั้นเห็นลึกไปหน่อยโอเคเดี๋ยวผมฝากผมเามจะว่างนอะไรกันติดบอกบอกก็ได้พี่แบ๊งจริงแต่ผมวิ่งไปช่วยกันตรงไหนช่องบวกช่วยกันบอกได้ได้ทั้งสองทีม switched around And are ready now for the second half. Oh, sway. Oh, sway. So, I thought. In the other half. Yeah. the touch line, so a throw in here. Oh, hello. Hoppalo. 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 không, Hoppalo. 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 Hoppalo.

แนนขั้นบนเลยวะเเอาลยได้อยู่เออ๋อไม่ออกไม่ออกเดี๋ยวสวยครับแกดิอิ่วผมมาได้ได้โอเคได้ออกสวยเลยสวยเลยอมาเข้ากลารง่ายหน่อยโอเคบูมสวยโอเคสวยครับพี่กลางได้

b บล c คโอเคยังซากาโมโตะไม่ต้องเข้ามานะอาร์ตระวังฝั่งหนู้นเนี่ยเขายกข้ามไปอย่าหงอกนะโอเคโอเคโอเคผมกว่ามันไม่ล้ำได้เ่องรอเลี่ยงเรียกบอนกันนะพี่โอเคเฮ้ยส้ยดีเลย

ตรงได้ตสวไสวยพี่นุม่มเต็มที่เอาเลยเลยเอาแลมเลยโอ้โหจับบอลไม่ดีเลยว่ะเป็นไรครับ <c oughs> พอจะล็อกเข้าถึงตัวแล้วพี่มันก็เลยยากนิดนึงยากเป็นจังหวะบอเลเดิมดูฝั่งโน้นระวังเทมานะมั้ย

คสวยสวยได้ผมได้ผมครับโมจะเอาเทียร์ก่อนได้ครับมันเทียรชวยดิ้งเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรจะพาบอลก่อนครับพี่โอเคพี่หน่อยเคนนี่เจนนี่โอ้โอเคดีดีโกสูกุนเทข้างหน้าเรียกดีกว่าครับปีกต่อข้างแฮมป์ตันกับแข้งของสั้นมาใช่อันตรายเขียได้อยู่โอเคเฮ้ยโอสบอสบอบอลโอเคไม่เป็นไรครับ

เคลยไปวโอเคไปค่อยๆไปพี่ดึงเวลาด้วยได้ใช่โอ้โหหลุดเวลด้อ๋อไม่ต่างหลุดจริงๆเลยสี่ทีครับสี่ทีครับมาๆมาอยู่ๆอยู่อยู่ไา้แล้วตายนะสวยโอเคโอ้ยโอ้โอ้ยโสวยดีกอล์น่ะ

แต่ถ้ามันแต่ถ้าเราไม่ได้นำครึ่งแรกไงก็อาจจะเล่นมีแบบใช่เพามันต้องผูกใจต้องคอยใชใๆคิวกับพี่หนุ่มก็จะต้องห้อยเอาไว้ไม่เสียไม่ใช่คิวจีต่างลุดถึงว่าจอยครับทิ ไม่เสียวไม่ใช่สุจริงอาร์ตี่เข้ามาเกมแรกก็ดูท็อปฟอร์มเลยนะมีอัดคลิปไว้ใช่ไหมอัดไว้ครับติ ม,มีจังหวะที่ผมส่งให้ออ